สวัสดีครับวันนี้เราก็จะมา เล่น Let's Survival รีวิวตัว ที่มีชื่อว่าขั้นสูงนะครับ ไม่รู้จะเรียกว่ายังไงดี ส่วนอาวุธจะเป็นปืนไรเฟิลจู่โจม อาร์ เอ เค ที นะครับ มันเป็นเซตมาเลย เดี๋ยวให้ดูนะครับ เออ อ๋อใช่ครับ นี่อุปกรณ์ทหารขั้นสูงครับ มันจะเป็นเซตแบบนี้มาเลย ส่วนปืนก็จะเป็นปืนไรเฟิลจู่โจม อาร์ เอ เค ที นะครับ ซึ่ง ซึ่งมันจะเป็นเซตคู่กับชุดเกราะนี้ ก็มาเริ่ม cast กันเลยดีกว่า ก็ทดลองใช้ดูนะครับ ก็จะเล่นแบบโหมดแบบเล่นคนเดียวนะครับ ทดลอง เออเอาเป็นด่าน ด่านไหนดี ด่าน นี้ก็แล้วกัน เมืองเฮียน โอเคเริ่มเลย โอ้ย โดนจนได้ เล่นครั้งนี้ก็จะว่าโชคดีก็โชคดีแหละ เพราะว่าไม่เจอบอสของด่าน ตายทั้งคู่เป็นไงล่ะครับ ยิงผม ไม่น่าเลย โอ้เกือบฆ่าได้อยู่แล้วแท้ๆ และสุดท้ายมันก็ตาย โอเคครับ ก็ จบแล้วครับ แมตช์นี้ คะแนนผมก็ทำไว้ที่ สองพันหกร้อยยี่สิบห้า นะครับ ฆ่าได้ ยี่สิบสอง ตาย สี่ ครั้ง โอเคครับ อันนี้ cast โดย Samsung Galaxy เจ เจ็ด เวอร์ชันสอง นะครับ ฉะนั้นมันก็ค่อนข้างจะลื่นนะครับ โอเคครับ งั้นก็ขอจากเพียงเท่านี้นะครับ บ๊ายบาย ฝาก subscribe ด้วยนะครับ ถ้าสมมุติชอบ